สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสถานการณ์มากมายก่ายกองนะคะท่านผู้ชมประเดประลังเข้ามาวันนี้ทั้งเรื่องของการที่หมอวรงค์นั้น เมื่อไม่กี่วันมานะเนี่ยได้ออกมาบอกว่าเนี่ยควรจะเปลี่ยนระบอบนะครับท่านผู้ชมอะไรสักอย่างหนึ่งก็ทำให้ตอนนี้นั้นทนายอั๋นครับท่านได้ไปโผล่ร้องกกต.นั้นเนี่ยปมไหนจ้าผมให้ยื่นยุบพรรคไทยภักดีอะไรประมาณนี้นะครับท่านสาเหตุอะไรเหรอจ้าน้องหนูสาเหตุก็เพราะว่าจ้องจะเปลี่ยนการปกครองอะไรประมาณนี้ครับท่านก็ต้องจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วยนะเนี่ยแล้วก็มีชาวเน็ตหลายภาคส่วนก็ไม่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมเข้าไปสาระถามสาระน่ารู้กับตู่บ้านหลวงหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเข้าไปสาระแนนั้นเนี่ยก็ได้มีคอมเมนต์ชาวเน็ตคนหนึ่งถูกใจผมเหลือเกินกันเลยทีเดียวบอกทำไมจะต้องไปยุบพรรคไทยภักดีของเขาเนี่ยรู้หรือไม่ถามรู้ยังไงเลือกตั้งกี่ทีเขาก็แพ้ไม่ต้องไปยุบอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ครับท่านจตุพรนั้นเนี่ยฟาดเพื่อไทยครับท่านเผยแผนสกัดอะไรว่าเผยแผนสมคบคิดแล้วก็ผุดชื่อบิ๊กเล็กจ่อคุมกลาโหมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าตอนนี้ธงหักอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมจตุพรพังยับต่อเนื่องไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากที่แล้วรอบที่แล้วนั้นฟันธงแล้วก็ธงหักแทบมุดดินแทบมุดตุ่มกันเลยทีเดียวหลังเผยแผนสมคบคิดนั้นเนี่ยผุดชื่อบิ๊กเล็กจ่อคุมกลาโหมสุดท้ายเงือบพังคาจอครับท่านหลังสุทินคลังแสงนะครับนั่งกลาโหมอะไรทำนองนี้ว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆเปิดผ่านมาเห็นข่าวนี้พอดีครับท่านโดยจตุพรฟันธงพรรคอันดับ4นั่งนายกส่วนเพื่อไทยเตรียมหมดอำนาจนับจากนี้แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมันต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนด้วยถามยังไงจ้าบอกว่าเนี่ยเพื่อไทยจะเป็นนายกประมาณ3 เดือนหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อแล้วก็จะส่งมอบต่อให้ประวิตรอะไรทำนองนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ confirm หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจสุดท้ายธงหักพังคาบ้านกันเลยทีเดียวควบคู่กับหมอปลายพายกระซิบนะครับท่านเนี่ยท่านยมมากระซิบอย่างนั้นยมบาลมากระซิบอย่างนี้ไม่รู้ว่ายมบาลหรือยมทูตนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็เก้อครับท่านไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนครับท่านด้านตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ้าหลังจากชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมแกแล้วยังไงต่อจ้า แล้วก็ตอนนี้นั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นชวนกลุ่มน้อยในพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่กลุ่มสสที่ได้มาเกือบ 20-21 ที่นั่งในจำนวน 25 ที่นั่งนั้นเป็นของกลุ่มของนายเดชอิศนะครับท่านผู้ชมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวดูเหมือนว่าตอนนี้ชวนหลีกภัยสอที่จะโดนตะเพิดพ้นพรรคหรือไม่ไม่อาจแน่ใจวันนี้ชวนโผล่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยนำประชาธิปัตย์นะเนี่ยช่วยหาเสียงอ้อนขอคะแนนแม่ค้าตลาดแกรงไม่ใช่ ตลาดแกรงนะครับท่านผู้ชมที่ระยองให้เลือกหมอบัญญัติแต่ว่าไม่ใช่บัญญัติบรรทัดฐานแต่อย่างใดครับท่านชวนหลีกภัยเนี่ยนำระดมพลพรรคประชาธิปัตย์ลุยหาเสียงช่วยหมอบัญญัติโว เป็นคนดีมีความรู้แล้วก็อ้อนแม่ค้าตลาดแกรงครับท่านอาชีพเดียวกันกับแม่ตัวเขาเองเลยยันพร้อมทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเฮ้ยถ้าเกิดผมเป็นคนดีแบบนี้เนี่ยแบบต้องไปเป่านกหวีดอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเนี่ยไม่รู้ว่าชวนหลีกภัยหมายถึงตัวเขาเองหรือเปล่าที่เป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมไปออกรายการที่นั่นไปออกรายการที่นี่บอกเนี่ยสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกเนี่ยเราไม่ได้งบทำถนนเลยเนี่ยเราต้องขอบคุณตู่อันไตมากถามขอบคุณเรื่องอะไรเรื่องให้งบทำถนนนะครับท่านก็ได้มีประชาชนมากมายก่ายกองแห่ขุดไม่หยุดยั้ง สมัยชวนหลีกภัยนี่เป็นนายกนี่มีอะไรดีขึ้นไหมนอกจากยังไม่ได้รับรายงานครับอะไรทำนองนี้วาเลดิตบีช่างกระเบ้อมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ครับท่านหมอวรงค์ส่ออ่วมอรไทยนะครับท่านหลังจากทนายดังซึ่งก็คือทนายอันบุกกกต.ร้องยุบพรรคไทยอ้างว้างไม่ใช่ โอ้ยสะอึกเลยว่าชื่อมันเถื่อนเว้ยเฮ้ยร้องยุบพรรคไทยภักดีของนายวรงค์เนี่ยปมอยากเปลี่ยนระบอบใหม่นะครับท่านทนายอันบุกกกต.ร้องศาลรัฐธรรมนูญนะเนี่ยยุบพรรคไทยภักดีไทยอ้างว้างอะไรของนายวรงค์เนี่ยแถลงเรื่องอยากเปลี่ยนระบอบใหม่ชี้อาจจะขัดรัฐธรรมนูญเข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วยนะเนี่ยบางอาจจะมายุบพรรคหมอวรงค์ของผมได้อย่างไรรอบหน้าผมก็จะต้องเลือกถามเลือกใครเลือกหมอวรงค์ใช่หรือไม่เลือกครับท่านแต่เลือกที่ว่านี้อาจจะเลือกที่จะไม่กาเฮ้ยไม่ต้องไปยุบพรรคของเขาหรอกเพราะว่าอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีใครค่อยเลือกอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมรอบที่แล้วเลือกตั้งแม่มึงยังแพ้เลยครับท่านเอาไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมสำหรับหมอคนนี้โอ้ยออกมาพร่ำเพ้อพรรณนาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องเล่นอีบีช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไอ้ลุงตุงนางสังก็ขอบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วครับท่านตอนนี้แต่ตอนนี้ก็ได้มีข่าวมาอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ภูมิใจไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์นำโดยบางซุปครับท่านสุประชัยใจสมุทรถ้าจะไม่ผิดนี่รู้สึกว่าจะเป็นสสสอบตกด้วยหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้ทำไมจ๊ะโผล่ซัดประชาธิปัตย์โดยนายราเมศรัตนชาวไม่ใช่สุประชัยใจสมุทรแห่งภูมิใจไทยโต้สาธิตวงหนองเตยนะเนี่ยหลังจากแพ้เลือกตั้งพังคาบ้านควรสงบปากสงบคำไปดูแลประชาธิปัตย์ที่กำลังจะตกต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลี่ยลาดจนแทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยแทนการมาวิจารณ์พรรคอื่นวอนอย่าโยงอนุทินนั่งมท.1กับคดีทุจริตสมัยชวรัตน์ชาญวีรกุลพ่ออนุทินนะครับท่านที่เคยนั่งเก้าอี้เดียวกันอะไรประมาณนี้แล้วก็แนะนะเนี่ยหัดเจียมตัวซะบ้างถามยังไงล่ะจ๊ะโอ้ยขนาดคนในอำเภอเดียวกับมันเนี่ยยังไม่เอาเลยนะครับท่านผู้ชมต่ำเตี้ยเลี่ยลาดครับท่านมาถึงซึ่งการพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยอะไรวะเนี่ย เย้ยแพ้เลือกตั้งหลุดลุ่ยคาบ้านแนะสงบปากสงบคำนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้บางซุปเนี่ยแพ้เลือกตั้งด้วยหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมห่างหายไปนานกันเลยทีเดียวครับท่านเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วก็ตอนนี้ท่ามกลางความสับสนครับท่านแห่ทวงถามเงินดิจิตอลอะไรวะเนี่ย 10,000 บาทจะเข้ากี่โมงอะไรทำนองนี้โอ้ยก็มีอย่างมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชม ก็รู้สึกว่าจะเป็นไตรมาสที่1ครับท่านถามไตรมาสที่1คืออะไรจ้าคือไตรมาสแรกของปี67นะครับท่านผู้ชมคาดว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนเมษายนหรืออะไรทำนองนี้ก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนครับท่านโดยสถานการณ์ข่าววันนี้มีเรื่องมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของนายเสรีวงษ์มณฑาก็ออกมาอีกแล้วหลังจากที่เสรีพิศุทธ์ตอนนี้แนะประชาชนทั้งหลายถามทำไมจ้าเสรีพิศุทธ์เนี่ยหายไปนานเลยนะเนี่ยวันนี้ก็ได้เตรียมนะครับท่านผู้ชมเนี่ยรอรับได้เลยไม่เคยจะซื้อไม่ใช่ไม่เคยบิดผิวนะครับท่านผู้ชมรอรับได้เลยเนี่ยหมายสารถึงบ้านใครก็คนนั้นแต่อันนี้มาที่เสรีวงษ์มณฑาก่อนเว้ยเฮ้ยมาอีกแล้วโดยเสรีวงษ์มณฑาจวกเสียง 30% อย่ามาข่มขู่คนอื่นให้ต้องทำตามอะไรประมาณนี้จบข่าวครับท่านถามทำไมไม่อ่านต่อจ้าโอ้ยอ้าปากแค่นี้ก็เมื่อยพอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของนายเสรีวงษ์มณฑานี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ต้องขายของก่อนครับท่านอันนี้ก็คือขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุ250 กรัม140 บาททุเรียนทอดครับท่าน100 กรัม140 บาทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดอัลมอนด์นะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเคยทำแล้วแล้วก็โดนตีคืนเลิกทำไปเลยนะครับท่านวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อตัว400 บาทพร้อมส่งก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับท่าน มานะไม่เกี่ยวนะครับท่านขอขอบคุณทุกคนมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยกูเกิดจะไปเกิดเป็นมานะอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนเมื่อวานนี้ได้แถลงเรียนไขไปแล้วประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมผู้ top form ในเรื่องการออกไปคุยกับแพะออกไปคุยกับวัวอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมีอะไรอีกไหมจ๊ะประชาชนก็ได้ตั้งคำถามต่างๆนานานะเนี่ยผมก็ได้แถลงเรียนไขไปแล้วเว้ยเฮ้ยโดยเมื่อวานมีชื่อประยุทธ์จะเหาะนะครับนั่งขายเงาะอยู่ที่บางลำพูถามทำไมเหรอจ๊ะไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมเอามาแถลงเบื้องต้นครับท่านโดยช่องเรานั้นเนี่ยตอนนี้ใกล้จะถึง 440,000 คนติดตามไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านและเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ต้องลุ้นให้ 500,000 คนติดตามไวๆนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะถึงก่อนผมจะเลิกทำหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านครม.เศรษฐาใครเป็นใครตอนนี้ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้ท่านทั้งหลายคงน่าจะทราบโดยทั่วกันแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านอะไรกันอีกว่าเนี่ยโซเชียลแฉพงศธรผู้สมัครก้าวไกลระยองเคยถูกแจ้งความคดียักยอกขุดชีวิตหรูหราหลังระบุไม่เคยเสียภาษีอะไรทำนองนี้โอ้อันนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะเพราะว่ามาจากผู้จัดการนะครับท่านโดยไม่ได้ตั้งใจจะอ่านแต่เปิดมาเห็นพอดีก็เลยต้องอ่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าตัวจะออกมาชี้แจงแล้วนะครับท่านผู้ชมปมประมาณว่ารายได้ไม่ถึงอะไรทำนองนี้ครับท่านก็มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสถานการณ์บ้านเมืองอีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดหย่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ลูกเลี้ยงสุเทพนะครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์หลังจากบอยเทือกมึงอย่าเพิ่งมาทางนี้นะเนี่ยกลับไปเนี่ยพรรคนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสุเทพทุกกรณีวันนี้เกิดอะไรขึ้นอีกจ้าลูกเลี้ยงสุเทพเฮ้ยเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับท่านยอมรับมีคนนอกนั่งรัฐมนตรีสัดส่วนรวมธาตุรวมไทยแล้วก็ยันจบแล้วไม่มีการชักเข้าชักออกนะครับท่าน เผยรายชื่อรัฐมนตรีสัดส่วนรวมธาตุรวมไทยนั้นเนี่ยจบแล้วยอมรับมีคนนอกย้ำที่ประชุมกรรมการบริหารมอบอำนาจเด็ดขาดหัวหน้าแล้วก็เลขาพรรคยันทุกอย่างเป็นชั้นความลับจนกว่าจะเสร็จขั้นตอนอะไรทำนองนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนำพามาถึงการทัวร์ลงเล็กน้อยถึงปานกลางถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่ามีคนเครียดนะครับท่าน ข่าวหายไปเลยเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้รทสชเครียดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หาข่าวไม่พบแล้วแต่ไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยไม่ต้องห่วงถามทำไมเหรอจ๊ะแคปไว้ทันนะครับท่านก็ต้องเลื่อนหากันต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เจอแล้วรทสชเครียดสสงัดข้อกลุ่มทุนยันตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการต้องเป็นโควต้าภาคใต้แล้วก็พอกดข่าวไประจ้าน้องหนูข่าวปลิวหายไปในสายลมแล้วนะครับท่านผู้ชมขึ้น error 404กันเลยทีเดียวครับท่านแต่ไม่เป็นไรนะเนี่ยเราเอามาโชว์ได้ถามทำไมแคปไว้ทันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอุ้ยพักนี้เนี่ยเฮ้ยใช่ไอ้โบ้เสกสกลหายไปไหนนะเนี่ยหลังจากนี้จะได้มีที่ยืนหรือเปล่านอกจากที่พื้นที่มันยืนอยู่นี้เฮ้ยสะพัดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ตอนเข้าไปพลังประชารัฐหลังจากลาออกมาตั้งพรรคอะไรสักอย่างหนึ่งของมันเนี่ยแล้วก็กับพลังประชารัฐไปโบ้เสียใจนะเนี่ยเฮ้ยทำไมโดนคนเมินหลังจากประกาศสถาปนาตัวเนี่ยยอมเป็นหัวมหาดีกว่าเป็นหางราชสีห์ชาวเน็ตก็ทัวร์ลงเลยนะเนี่ยโอ้ยบอกมึงเนี่ยหางจิ้งจอกเอ้ยไม่ใช่หรือจะใช่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ตอนนี้ก็มานั่งผลิตผิดผลให้ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเป็นพรรคอะไรวะเนี่ยรวมธาตุรวมไทยรทสชเครียดแต่พอกดเข้าไปในข่าวตอนนี้ข่าวไม่เด้งแล้วครับท่านแล้วเป็นอย่างไรจ้า404นะครับท่านผู้ชมโอย error ครับท่านไม่พบหน้านี้อีกต่อไปกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นที่มาจากข่าวสดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดี Let it be ช่างกันมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มาขยายผลเรื่องหมอวรงค์กันก่อนสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านหลังจากเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่เคยชนะเท่าไหร่นั้นตามหาหมอวรงค์กันได้เลยทนายดังบุกยื่นกกตนั้นเนี่ยร้องส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคไทยภักดีไทยอ้างว้างของนายวรงค์ปมแถลงอยากเปลี่ยนระบอบการปกครองใหม่ชี้อาจขัดรัฐธรรมนูญเข้าข่ายล้มล้างการปกครองโอ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยอ่านเสียงรอเรือ อะไรวะรอเรือลอลิงออกอย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็มีการออกมาบอกเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยเมื่อตนเห็นการแถลงข่าวของนายวรงค์เว้ยเฮ้ยหัวหน้าพรรคไทยภักดีซึ่งพ่ายแพ้บ่อยๆเอ้ยไม่ใช่โอ้ยพ่ายแพ้บ่อยๆนั้นมีในเรื่องจริงครับท่านแต่ในข่าวไม่ได้มีเขียนเมื่อวันที่5สิงหาคมที่ผ่านมาการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ของไทยภักดีโดยว่าลงตำแหน่งอะไรไม่ใช่แถลงในทำนองว่าอยากจะเห็นประเทศไทยเปลี่ยนระบอบใหม่ไม่เอาแล้วกว่า91ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475รัฐธรรมนูญฉบับแรกของคณะราษฎรจนถึงปัจจุบันมันคือตราบาปครับท่าน มรดกบาปที่คณะราษฎรทิ้งไว้แล้วบอกว่าประเทศไทยควรเป็นระบอบประชาอะไรวะราชาธิปไตยอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ลงความเห็นมากไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกครับท่าน ก็เป็นว่าตอนนี้บุกร้องกกต.ยุบไทยภักดีแต่อย่าไปยุบได้ไหมนะเนี่ยผมขอร้องจากใจจริงเลยเลือกตั้งมันยังแพ้เลยแล้วจะไปยุบทำไมเพราะอะไรล่ะจ๊ะไม่มีเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมช่างกับมันไปก่อนเลยครับท่าน แล้วมีอะไรต่อไหมจ๊ะตอนนี้อะไรวะเนี่ยพงศธรผู้สมัครสสระยองพรรคก้าวไกลแจงปมไม่เสียภาษีไม่หวั่นถูกโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะเพราะว่าเจ้าตัวรู้สึกออกมาแจงแล้วนะครับท่านว่า อะไรวะ รายได้ไม่ถึงอะไรทำนองนี้โอ้ยขัดสนครับท่านถามเรื่องอะไรไม่มีเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มาสรุปสรวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางด้านตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างจ้าสำหรับอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเยี่ยมทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยทนายเผยอาการแพทย์ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับท่านไม่ใช่ดูแลนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ไปอ่านแลเป็นรอเรือได้อย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจเราต้องจับตามองโดยมีบุคคลไปเยี่ยม10คนนะครับท่านผู้ชมประกอบด้วยหนึ่งนั้น เป็นทนายความ3คนครับท่านโอ๊คพานทองแท้อิงแพทองธารเอมยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมหรือว่ามีแล้วไม่อาจแน่ใจแล้วก็หลานสาวของทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยรวมทั้งสิ้น7คนแล้วก็พร้อมทนายอีก3คนอะไรประมาณนี้แล้วเยี่ยมเสร็จลงมาเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะจากนั้นเวลาประมาณบ่าย 3:45 อุ้งอิงนะครับได้เดินทางกลับโดยทันทีโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใด ด้าน ทนายความครับท่านนายวินจัดชาติมนตรีทนายความที่เข้าร่วมเยี่ยมทักษิณชินวัตรด้วยเปิดเผยสั้นๆว่าอาการของทักษิณยังต้องดูแลอย่างชิดใกล้ใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ส่วนรายละเอียดทั้งหมดแพทองธารชินวัตรจะแถลงวันพรุ่งนี้ที่เพื่อไทย 29 สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมเราต้องจับตามองต่อไปครับท่านสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจด้านวรงค์ก็ยังโผล่เบ้อๆหลายๆเรื่องนะครับท่านผู้ชมแต่ขอข้ามผ่านไปก่อนถามทำไมเหรอจ๊ะอ้าปากไปแล้วก็เมื่อยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยเพจของผมเนี่ยช่องของผมเนี่ย Nut View นะครับท่านซึ่ง YouTube ตอนนี้ 440,000 คนติดตามใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วและอย่างไรต่อจ้าเป็นเพจล้อเลียนการเมืองนั่นเนี่ยเมื่อวานทำข่าวเรื่องพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ไปเนี่ยโอ้ย ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมบางคนถึงกับขั้นเลิกติดตามกันไปเลยทีเดียวผมก็งงถามทำไมล่ะจ้าโอ้ถ้าเกิดไม่มีตัวละครให้เล่นทางการเมืองนี้ก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมคิดว่าสนุกสนุกอย่าไปเครียดอะไรมากครับท่านแค่นี้ก็หนักพอแรงแล้วแต่ที่แน่ๆตอนนี้โบเสกสกลเตรียมอำลาถามเตรียมอำลาไปไหนไปรีบด่วนจุดๆหรือไม่บอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยหลังจากตัวอันไปตั้งไอ้โบเสกสถุน ไม่ใช่นี่หว่าอ๋อเสกสกลนั่งที่ปรึกษานายกแล้วก็มีผลตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 1 อะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็เตรียมปลิวไปในสายลมแล้วนะครับท่านผู้ชมนับว่าเป็นความสำเร็จของโบเสกสกลอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวเนี่ยไปบอกประยุทธ์เนี่ยเฮ้ยไอ้ตูมมึงฟังเนี่ยไอ้โบ้นะ ถามทำไมมีอะไรโบ้บอกมันเนี่ย เนี่ยตรงนั้นเขาจะรอจะเลือกเยอะไอ้ตูเนี่ยตรงนี้รอจะเลือกเยอะแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าแม้แต่ตัวมันเองยังเข้าสภามาไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับนักร้องเสียงดีหนุ่มหน้าดีทรพี เนรคุณ แลมโบอีสานไม่ลืมพระคุณท่านคนที่ชื่อทักษิณแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ลอดช่องทั้งหลายแหล่นั้นกังวลไม่หยุดหย่อนเว้ยเฮ้ยหลังจากไอโบเสกสกลครับท่านนักร้องเสียงดีทรพีได้ดีทุกลายอะไรประมาณนี้ได้แต่งเพลงที่หนึ่งในใจเอ้ยไม่ใช่ใช่ ถ้าที่หนึ่งไม่ไหวนั้นของไอ้น้ำครับท่านชาวเน็ตก็เกิดความระแวงไว้เฮ้ยสำหรับบรรดาคนรักประยุทธ์เนี่ยประยุทธ์หลังจากนี้จะชิบหายหรือไม่ถามปมไหนเพราะว่าไอ้โบแต่งเพลงให้ใครนั้นจบไม่ค่อยสวยนะก็เตรียมอำลาตำแหน่งที่ปรึกษานายกอะไรประมาณนี้ครับท่านก็นับเป็นบุคลากรคับคั่งด้วยคุณภาพนะครับไอ้ตู่อันไตออกมาเป็นที่ปรึกษาสะท้อนถึงอะไรจ๊ะสะท้อนถึงว่าเนี่ยประเภทเดียวกันมันก็จะปรึกษากันได้ดีนะครับท่านเพราะไอ้โบ้นั้นมันเป็นคนดีถามใครบอกมันบอกเองหรือเปล่านะก็ไม่อาจแน่ใจแล้วครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้กลุ่มลายเพื่อไทยนะครับท่านเราดูเดือดอย่างหลุดลายกลุ่มสสเพื่อไทยเดือดปมเก้าอี้ครม.อะไรทำนองนี้สรยุทธ์บอกน้องไบร์ทแต่ที่จริงไม่ใช่น้องนะครับเรื่องผู้ชมน้องไบร์ทเนี่ยรุ่นพี่ผมประมาณ10 ปีได้ถามทำไมโอ้อายุเยอะกว่าผมแค่นั้นเอง บอกพี่ไบร์ทแล้วกันเว้ยเฮ้ยอย่าออกเสียงอะไรประมาณนี้ก็เรากับสรุปมานะครับไม่มีศักดิ์ศรีไม่ฉลาดอยากเป็นนายกขนาดนี้ยอมให้พรรคอื่นเขาเอากระทรวงเกรดเอไปหมดอะไรประมาณนี้และกระทรวงที่มีการพูดถึงนี้น่าจะเป็นกระทรวงเกษตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ธรรมนัสเผ่าพรหมเผ่าครับท่านได้ไปครองอยากจะรู้ว่านโยบายที่พูดไว้จะทำได้ยังไงหรือจะเอาแค่ 10,000 บาทเป็นพรรคที่เป็นพรรคใหญ่เสียเปล่าไร้ศักดิ์ศรีเหลือแต่กระทรวงจุดๆชาวบ้านเขาหวังไว้มากถ้าเป็นรัฐบาลเป็นนายกต้องกุมกระทรวงสำคัญถึงจะมีผลงานอันนี้ไม่ได้มาจากผมเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันหลุดมาครับท่านแล้วมึงจะเติมหรือไม่อย่างไรไปเพื่ออะไรจ้าเติมไว้กันเหนียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวข้อมูลผิดพลาดแล้วก็จะได้กลายเป็นประโยคคำถามครับท่านด้านตู่จตุพรนั้นเนี่ยก็หลังจากออกมาหน้าแตกหน้าแตนกันเลยทีเดียวฟันธงพรรคอันดับ4นั่งนายกส่วนเพื่อไทยเตรียมหมดอำนาจนับจากนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าหน้าแหกยับเยินนะครับหมอไม่รับเย็บกันเลยทีเดียวตอกแตกตอกแตกถามเดินไปไหนเดินไปให้หมอเย็บนะครับท่านผู้ชมหมอก็บอกเนี่ยจตุพรประตูอยู่ตรงนั้นแล้วยังไงต่อจ้ามึงออกไปซ้ายเวนได้ไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นนะเนี่ยผมได้ไปเห็นไว้เฮ้ยบอกว่าเนี่ยนายกจะเป็นอุ๊งอิ๊งหรือไม่นะครับท่านต้องเติมไว้เป็นไม้กันไว้สักเล็กน้อยแล้วก็ยังไงต่อแล้วก็หลังจากนั้นก็จะส่งต่อไม้การเป็นนายกให้ประวิตรนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ยังไม่การันตีครับท่านและยังไงจ๊ะ เขาคงไม่เบ้อขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมไอ้หอกนี้ก็วุ่นวายเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็เดามั่วแทบมุดดินแทบมุดปี๊บกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมติดตามสถานการณ์ต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็หลังจากที่ตอนนี้ก็ยังคงมีการอวยตู่อันไตนะครับท่านผู้ชมโดยเพจกองทัพเนี่ยชูฮิตเลครับท่าน9 ปีนั่งนายกโอ้ยไอ้เวนไม่ใช่ ยก10ผลงานเด่นแม้ไม่ได้เป็นผู้นำแต่ความดียังคงอยู่ตำนานแห่งคนดียึดอำนาจได้เวนะไม่ใช่ตำนานแห่งการเป็นคนดีไม่มีสะทกสะท้านยังเต็มอกเต็มตาประชาชนอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เลื่อยเปื่อยเฉยแฉะไม่หยุดยั้งรวมถึงตอนนี้ศึกมรสุมนะครับท่านผู้ชมถามเรื่องของใครจ้าอดิศรเพียงเกตปะทะเจี๊ยบอมรัตน์นั้นก็ยังคงหนักหน่วงนะเนี่ยโดยมีการแต่งกลอนบ้าๆบอๆคอแตกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วเว้ยเฮ้ยบางคนก็ยกเป็นกรอนและบางคนล่ะจ้าบางคนก็ยกให้เป็นลูกบิดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่ามันก็สูสีนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยบางคนเนี่ยก็บอกเนี่ยป้าโผลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกเนี่ยโอ้ยเขาแต่งกลอนแบบนี้ได้อย่างไรรู้ไหมมันดีเอ้ไม่ใช่มันไม่ดีและอีกฝากหนึ่งล่ะอีกฝากหนึ่งก็ขัดกันไปขัดกันมานะครับท่านผู้ชมไอเราอยู่ตรงกลางนี้ทำตัวยากอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแก้ปัญหาง่ายๆก็คือซื้อลูกพรุนครับท่าน200 กรัมไอ้เท่าไหร่500 กรัม200 บาทนะครับท่านผู้ชมอินทผลัม1กล่อง140 บาทพร้อมอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้วันนี้ไม่มีอะไรจะแถลงต่อแล้วจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน